สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูหน่อยในรายวิชา วิทยาการคำนวณระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้คุณครูหน่อยจะมาสอนในเนื้อหาเรื่อง การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นกันค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนเรามาเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายหลักการเขียนโปรแกรมได้ค่ะ ข้อที่สองนักเรียนสามารถออกแบบโปรแกรมเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ข้อที่สามนักเรียนสามารถยกตัวอย่างการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ค่ะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น Computer Programming คือชุดคำสั่งสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตรงตามความต้องการ และมีความถูกต้อง ก็อย่างเช่นโปรแกรมสำหรับพิมพ์เอกสารเป็นโปรแกรม Microsoft Office โปรแกรมสำหรับในการตัดต่อวาดภาพก็เป็นโปรแกรม Adobe Photoshop หรือ Illustrator นั่นเองค่ะ หลักการเขียนโปรแกรมนะคะ อย่างแรกเลยจะต้องกำหนดและวิเคราะห์ปัญหาค่ะ Analysis the problem นะคะ ผู้เขียนโปรแกรมจะต้องกำหนดปัญหา และต้องทำความเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ เพื่อทำความเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น และค้นหาวัตถุประสงค์ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเองอ่ะเมื่อกำหนดวัตถุประสงค์เรียบร้อยแล้ว เราจะต้องกำหนดลักษณะข้อมูลนำเข้า มีข้อมูลอะไรเข้ามาบ้าง เป็นข้อมูลชนิดใด พร้อมทั้งกำหนดตัวแปร และประเภทของตัวแปรของข้อมูลนั่นเอง เมื่อข้อมูลเข้ามาก็จะต้องมีข้อมูลนำออกมาค่ะกำหนดลักษณะข้อมูลนำออก กำหนดว่ามีข้อมูลใด เป็นข้อมูลชนิดใด พร้อมทั้งกำหนดตัวแปรและประเภทของตัวแปรของข้อมูลนำออกนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการประมวลผลหรือวิธีการคำนวณนั่นเอง เพื่อทำไมคะ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาตามวัตถุประสงค์นั่นเอง มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ขั้นแรกเลย กำหนดวัตถุประสงค์ การคำนวณเพื่ออะไรคะ เพื่อคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปเป็นการกำหนดข้อมูลนำเข้า ข้อมูลมีอะไรบ้างคะ ข้อมูลนำเข้า ก็คือความกว้างและความยาวนั่นเอง ตัวแปรก็จะเป็น width แทนความกว้างและ length แทนความยาวนั่นเอง ต่อไปเป็นการกำหนดลักษณะข้อมูลนำออก นำข้อมูลอะไรออกมา พื้นที่ใช่ไหมคะ area นั่นเองอ่ะการกำหนดวิธีการประมวลผลทำอย่างไรคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมเท่ากับความกว้างคูณความยาวนั่นเองค่ะ เมื่อวิเคราะห์ปัญหาเรียบร้อยแล้วก็นำข้อมูลที่ได้มาออกแบบโปรแกรม Design a Program เป็นการออกแบบการทำงานของโปรแกรม หรือขั้นตอนในการแก้ปัญหา ซึ่งแบ่งออกเป็นสองลักษณะค่ะ ส่วนแรกเลยคือการออกแบบแบบอัลกอริทึม ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นสูตรในการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็จะมีภาษาธรรมชาติ รหัสจำลอง และแบบผังงาน มาดูส่วนที่สองนะคะ เป็นการออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้ User Interface เป็นการออกแบบหน้าจอในการทำงานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะต้องออกแบบให้ใช้งานได้ง่าย สะดวก ไม่ซับซ้อน และสิ่งสำคัญเลยจะต้องคำนึงผู้ใช้เป็นหลักนั่นเองค่ะ การเขียนโปรแกรม coding เป็นขั้นตอนในการเขียนชุดคำสั่งด้วยภาษาโปรแกรม ซึ่งผู้เขียนจะต้องเขียนชุดคำสั่งตาม structure and syntax โดยชุดคำสั่งที่ได้จากขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมนี้เขาเรียกว่า source code นั่นเอง การเขียนโปรแกรมจะต้องมีการเขียนคำสั่ง coding ลงไป เป็นการเขียนชุดคำสั่งให้ถูกต้องตามโครงสร้างและไวยากรณ์ ก็อย่างเช่นโปรแกรม C Sharp เอช ที เอ็ม แอล JavaScript นั่นเอง ต่อไปเป็นการแปลภาษา เป็นขั้นตอนในการแปลชุดคำสั่งจากคำสั่งที่เขียนขึ้นจากภาษาคอมพิวเตอร์ หรือที่เขาเรียกว่า compiler นั่นเอง เมื่อเขียนคำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งให้โปรแกรมเนี่ยทำงาน แล้วก็ทำการทดสอบโปรแกรมทุกครั้ง ตรวจสอบความถูกต้องก่อนนำมาใช้จริงนั่นเองค่ะ โปรแกรมภาษา C ภาษา C พัฒนาโดยเดนนิส เรสซี่ และได้รับการรับรองเป็นมาตรฐานโดย เอนซี่ ซึ่งภาษา C เป็นภาษาที่มีความนิยมอย่างแพร่หลาย มาดูคำสั่งและไวยากรณ์พื้นฐานของภาษา C กันนะคะ ข้อหนึ่งเลยจะต้องมีเครื่องหมายเซมิโคลอนในการจบคำสั่งเสมอ ข้อที่สองคำสั่งในการประกาศตัวแปร จะต้องมีชนิดของข้อมูลและตัวแปรด้วยนะคะ เช่น int width int ก็คือจำนวนเต็มของความกว้างนั่นเอง ข้อที่ สาม คำสั่งในการรับข้อมูล จะต้องมีคำสั่ง scanf ชนิดตัวแปร และก็ชื่อของตัวแปรเข้าไปด้วย อย่างเช่น scanf วงเล็บเปิด double quote เปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d หมายถึงชนิดของเลขจำนวนเต็ม แล้วก็เครื่องหมายคอมมา and width ก็คือและความกว้าง วงเล็บปิด ตามด้วยจบประโยคก็คือเซมิโคลอน ข้อที่ สี่ คำสั่งในการแสดงผลข้อมูลออกมาทางหน้าจอ ก็จะเป็นคำสั่ง printf วงเล็บเปิดตามด้วยข้อความและก็วงเล็บปิด อ่ะ เช่น printf วงเล็บเปิด square area is เปอร์เซ็นต์ d เป็นการแสดงชนิดของจำนวนเต็ม backslash n backslash n หมายถึงการขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเอง แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคอมมา area วงเล็บปิด จบคำสั่งใส่เซมิโคลอนค่ะ ต่อไปนะคะมาดูโครงสร้างของภาษา C กันนะคะ ข้อหนึ่งเลย Preprocessor Directive ใช้สำหรับเรียกใช้คำสั่งมาตรฐานที่มีการติดตั้งอยู่ในภาษา C อยู่แล้ว ข้อที่ สอง Global Declaration ใช้สำหรับในการประกาศตัวแปรหรือฟังก์ชันต่างๆ นั่นเอง ข้อที่ สาม Main Function เป็นส่วนในการทำงานหลักและเป็นจุดเริ่มต้นในการทำงานของโปรแกรมค่ะ ข้อที่ สี่ User Defined Function เป็นส่วนของการเขียนคำสั่งหรือฟังก์ชันต่างๆ ในการใช้ในโปรแกรมนั่นเอง โปรแกรมภาษา Scratch Scratch เป็นเครื่องมือและโปรแกรมภาษาที่ถูกพัฒนาขึ้น ในรูปแบบของกราฟิก โดยมีโครงสร้างดังต่อไปนี้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Scratch ส่วนแรกเลยจะเป็นเวที เป็นสถานที่ที่ให้ตัวละครแสดง มีภาพฉากหลังเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งจะมีความกว้างของเวที สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล ความสูงจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ พิกเซลค่ะ ส่วนที่สองจะเป็นตัวละคร ในส่วนนี้จะสามารถเปลี่ยนชื่อของตัวละครได้ เปลี่ยนตำแหน่งของตัวละครได้นั่นเอง ส่วนที่สามนะคะ ก็จะเป็นส่วนของสคริปต์ เป็นชุดคำสั่งเพื่อสั่งให้ตัวละครหรือเวทีทำงานตามวัตถุประสงค์ตามความต้องการได้ อย่างเช่น การเคลื่อนไหว การแสดงเสียง การรับรู้ การตั้งค่าต่างๆ การกำหนดตัวแปร อยู่ในส่วนนี้ค่ะ โปรแกรมภาษา Java ภาษา Java เป็นภาษาที่ถูกพัฒนาโดยเจมส์ กอสลิง เป็นภาษาที่มีรูปแบบคล้ายๆกับภาษา C โดยมีคำกล่าวที่ว่า Write once run anywhere คือสามารถเขียนเพียงครั้งเดียว แต่สามารถนำไปรันได้บนทุกแพลตฟอร์ม ก็อย่างเช่นบน Linux และบน Windows นั่นเอง ในส่วนของโครงสร้างของภาษา Java มีด้วยกัน สาม ส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือ Import เป็นการเรียกใช้งานของคลาสที่อยู่ต่างแพ็กเกจกัน ส่วนที่สองก็คือ Package เป็นการระบุตำแหน่งหรือที่อยู่ของคลาสนั้นๆ ส่วนที่สาม คลาสจะเป็นส่วนในการเขียนคำสั่งการทำงานของโปรแกรมค่ะ ภาษา Java มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ มาดูข้อดีของภาษา Java ค่ะ ภาษา Java เหมาะสำหรับพัฒนาระบบที่มีความซับซ้อนนะคะ สามารถทำงานได้ในระบบปฏิบัติการที่มีความแตกต่างกัน อย่างเช่น Windows และ Linux ค่ะ ทั้งนี้ภาษา Java ใช้งานได้ง่ายและลดความผิดพลาดได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และยังมีความปลอดภัยในการเขียนโปรแกรมค่ะ ข้อเสียของภาษา Java นะคะ เป็นโปรแกรมที่สร้างด้วยภาษา Java ซึ่งทำงานช้ากว่า Native Code และทูลที่มีการพัฒนาโปรแกรม Java มักไม่ค่อยทันสมัยนั่นเอง รูปแบบการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มีด้วยกัน สาม รูปแบบนะคะ หนึ่งเลยก็คือโครงสร้างการทำงานแบบเรียงลำดับ เป็นรูปแบบในการเขียนโปรแกรมที่มีการทำงานแบบเป็นลำดับเป็นขั้นตอน ไล่เรียงลำดับกันไปเหมือนเส้นตรง สอง ก็คือโครงสร้างการทำงานแบบเลือกทำหรือมีเงื่อนไขเข้ามา เป็นรูปแบบในการเขียนโปรแกรมที่มีการตัดสินใจ มีทางเลือกให้กระทำนั่นเอง สาม โครงสร้างการทำงานแบบทำซ้ำ เป็นรูปแบบการเขียนโปรแกรมที่มีการทำงานแบบเดิมซ้ำๆ โดยมีเงื่อนไขเพื่อกำหนดจำนวนรอบในการทำงานซ้ำนั่นเอง ก่อนที่จะเขียนโปรแกรมได้นั้น นักเรียนจะต้องเรียนรู้หลักในการเขียนโปรแกรมก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนความรู้กับคุณครูในคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่ง คลิปต่อไปอย่าลืมติดตามชมนะคะ ทั้งนี้ยังขอขอบคุณเนื้อหาดีๆจากอจทค่ะ สำหรับวันนี้จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ